บ้านเลขที่ที่ลงท้ายด้วยเลข4เรามาทำนายกัน นะครับ เรามาดูว่า มันมีจุดอ่อนเดี๋ยวผมหลับตาดูให้นะว่าเลข4ตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่แปลว่าอะไรแล้วต้องเปลี่ยน ไว้ที่ไหนตรงข้ามบ้านเลขที่เดิม1ตัวเลขขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาวเดี๋ยวหลับตาดูนะเลข4เชื่อในสิ่งที่เห็นเสมอ ยิ่งมีพลังจิต และพลังจิตแห่ง สมาธิขั้นสูง จะเห็นอย่างแม่นยำ คนที่มีเลข4ตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่เนาะมีเลข4ตัวสุดท้าย ถือว่าบ้านนั้น ต้องมีคนที่อยู่ในเครื่องแบบ เครื่องแบบมี2แบบนะ ครูทหารหมอพยาบาลแล้วมีเครื่องแบบหนึ่งคืออะไรรู้ไหม การไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็คนเก็บขยะ เข้าใจความหมายนะ มันจะมีชุดเครื่องแบบ แต่ทำงานให้กับเขาเรียกว่าส่วนใหญ่คนที่มีเลข4เนี่ย จะเป็นคนรักความสะอาด จะมีคนในบ้านคนใดคนหนึ่งเนี่ย ชอบทำความสะอาด หรือทำงานเกี่ยวเรื่องความสะอาด หรือ ทำเกี่ยวกับเรื่องขายของกิน ขายของกินอะไรก็ได้ นี่หมายถึงว่าภายในบ้านสมาชิกของคนนั้น ฉะนั้นคนที่มีเลข4ตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวเลข4ตัวสุดท้ายที่เป็นบ้านเลขที่ ถือว่า เป็นบ้านที่ล่มลื่น แต่ทำความสะอาดทั้งวัน ช่วยกันไม่เคยช่วยแต่ รก <laughs> มันขัดแย้ง ความหมายก็คือจะมีคนเหนื่อยก็จะเหนื่อยตรงนั้นแหละไอ้คนที่ชอบทำรกหรือไม่ช่วยก็จะไม่ช่วยฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องของข้าวของ เต็มไปหมด คนที่มีเลข4นะตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่ รองเท้าหลายกองเสื้อผ้าหลายหลายหลายตัว50ตัว100ตัว <laughs> เลข4ตัวสุดท้าย ฉะนั้นเหนื่อยหน่อยคนไหนทำก็ทำแต่อย่าลืมนะในบ้านหลังนั้นต้องมีคนใส่ชุดยูนิฟอร์ม เขาเรียกว่ามีชุดอะไรบางอย่าง อ่ะเดี๋ยวดูเลข4นิดนึง เขาบอกว่ามีเลข4เนี่ยเป็นเลขของคนที่แบบ ชอบทำกับข้าว หรือ ชอบอยู่ในครัว4เนี่ย มันหมายถึง มันจะมีคนชอบทำอะไรที่แบบบางคนมองในสมาชิกนะจะมองว่าสิ้นเปลืองทำไมทำอย่างนี้ เหมือนทิ้งขว้างอะไรเงี้ยสมมติ จะต้องมีคนทำอย่างเงี้ยหรือทำกับข้าวไปแจก หรือทำกับข้าวแบบโอ้โหมันเลี้ยงเหมือนเลี้ยงโรงงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยเข้าใจเนาะ มีคน3คนแต่กินเหมือน5คน10คนอะไรเงี้ย ประมาณนี้มันเหมือนทำไงมันก็ยังรกเหมือนเดิมอะสรุป ปิยฉัตรบอกแม่นมากครับพ่อ ต้องรีบเปลี่ยนนะที่มีเลข4บ้านเลขที่ตัวสุดท้าย ย้ำไว้อย่างนะ ปวดกล้ามเนื้อเอ็นกระดูกบ่าสะบัก ข้อไม่ดี บางคนถึงขั้นเป็นอะไรไหมนิ้วล็อก หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ ล็อกไม่พอเอ็นนะข้อมือ ไม่ดี ข้อเข่าข้อมือข้อเอวข้อมือ เอว สะโพกอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยดี เตือนไว้นะแล้วที่สำคัญใครที่มีเลข4จะมีคนเป็นโรคประสาทอยู่ในบ้านหรือเป็นโรคสมอง ระวังรีบเปลี่ยนทันที ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะผมบอกตรงคุณผู้ชมสามารถที่จะให้มันดำเนินชีวิต นะ มันก็ได้แค่นั้นแต่ถ้าเรามีเปทัส มันจะยกระดับความสำเร็จ ยกระดับความสุขยิ่งเปิดใจรับฟังนะ ยิ่งโชคดี ยิ่งดูดวงเหมือนกัน จะยิ่งโชคดี ถ้ายิ่งเราเปิดใจเนาะพลังงานมันจะเปิด เหมือนคลื่นสัญญาณมันรอรับกันให้ถอดรหัส อ่ะเอามาดูเลข9กัน รายการผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ถ้าเชื่อก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแต่ถ้าไม่งั้นเลื่อนผ่านใช้ชีวิตปกติได้ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสุดๆครับ แต่อย่าให้ความเชื่อตัวเองเป็นเรื่องของความงมงาย เลข9ตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นคนที่เสียสละแบบ ยกให้เป็นนางฟ้าเลย นางฟ้าตั้งแต่รุ่นอะไรรู้ปะ รุ่นแม่รุ่นยาย รุ่นปู่รุ่นย่า คือมีคนที่เสียสละอยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วไม่ได้แค่เกิดขึ้นในแค่ยุคสมัยเดียว generation เดียว มันเกิดขึ้น 2-3 generation ที่มีการเสียสละ ให้กับคนในบ้านให้กับชุมชนให้กับตำบลให้กับหมู่บ้าน คนที่มีเลข9สุดท้ายความหมายคือเป็นคนที่จิตใจดีมาก มากเลยยอมรับว่าเป็นแม่พระ แล้วก็เป็นแม่พระของลูกๆของพี่น้อง ลูกจินดาพรบอกใช่เลยค่ะแม่นจริงๆอ่ะ แต่มันมีจุดเสีย คือลูกหลานหรือคนใกล้ชิดพูดเท่าไหร่ไม่เชื่อ <laughs> แต่ยอมเพราะความดี เขาเรียกว่ายอมเพราะความดี ความที่เขาใจดีเมตตาสูงๆมันก็เลย โอเคโอเค แต่เป็นเพราะว่าเราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉะนั้นในบ้านที่ตกเลข9ตัวสุดท้ายอ่ะ ก็เลยเป็นเลขที่เขาเรียกว่าต้องปล่อยให้ผู้ใหญ่เป็นตัวนำ แต่ปรารถนาดีแหละ เขาบอกว่าเป็นบ้านแห่ง เขาเรียกว่า คนแก่มันมีอยู่สองแบบ คนแก่นี่ก็คืออยู่ไม่ครบอยู่คนใดคนหนึ่ง หรือ คนแก่ที่นอนป่วยหรือป่วยเลยนานอยู่ที่นั่น ความหมายเนาะเช่นสมมุติเหมือนอย่างบ้านที่ลงท้ายด้วยเลข5เนาะก็จะมีแบบ พ่อไม่อยู่แม่อยู่คนเดียว พ่อเสียไปแล้วอะไรเงี้ย หรือ จะต้องดูแลผู้ป่วยที่ติดเตียง อะไรประมาณนี้เลข9ฉะนั้น ปัญหาของบ้านอย่างนี้เขาเรียกว่ามีพื้นที่ เยอะกว่าคนอยู่ในที่สุด บ้านนี้จะเงียบเหงาล่มลื่น <laughs> บ้านนี้เงียบเหงาล่มลื่น <laughs> ลูกหลานออกไปหมด <laughs> เหลือแต่ต้นไม้ กระต่ายหมาแมวสัตว์เลี้ยง <laughs> ต้องเปลี่ยนด่วนนะถ้าอยากให้บ้านนั้นมีสุขภาพที่ดีเพราะว่าเลขนี้จะเป็นเลขที่ให้เจ็บออดออดแอดแอดทุกคนแล้วก็มีโรคประจำตัว ต้องมีโรคประจำตัวแล้วมันจะกลายเป็นโรคหนัก มีสองโรคให้เลือกละกัน โรคหัวใจ โรค เนื้องอกเนื้อร้ายนะต้องระวัง ถ้าชอบรายการผมหรืออยากจะได้ตัวเลข1ตัวเลขเปลี่ยนชีวิตติดต่อมาได้ที่ Line @popatas 2021นะ POPATAS 2021 ต้องมีตัว at แล้วก็ที่สำคัญ ต้องพร้อม โดยที่ไม่ลำบากเรื่องการเงิน ถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิต คืออย่างที่บอกลูกศิษย์ก็มีเมียผมนะครับหมอคลิปใช้ไลน์เดียวกับผม @popatas 2021 ลูกเทรยา @popatas 1616